ย้อนกลับมากรณีของบิ๊กโจ๊กเห็นบอกว่าตอนนี้ยังคงแถลงอยู่นะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังไม่จบนะครับแต่ว่าก็จะมีความเห็นจากท่านเสรีพิศุทธ์ไปสอบถามท่านว่าท่านคิดว่าบิ๊กโจ๊กจะได้กลับมาไหมแล้วการกลับมา
ใช่ค่ะ อืม อืม
จะเป็นถึงผบตรได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้หลายคนมองว่าเส้นทางของบิ๊กโจ๊กเนี่ยหมดแล้วหรือยังนะครับลองฟังบทวิเคราะห์ของท่านเสรีพิศุทธ์หน่อยนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทนะครับท่านมองถึงกรณีที่บิ๊กโจ๊กนะครับถูกคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนว่าถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะดูเหมือนว่าบิ๊กโจ๊กจะหมดโอกาสกลับสู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ตามแต่ยังพอมีทางเพราะบิ๊กโจ๊กสามารถอุทธรณ์คำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนกับคณะกรรมการนะฮะที่พิทักษ์ระบบคุณธรรมได้ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ไม่ใช่ข้าราชการตำรวจนะครับโดยการอุทธรณ์คำสั่งให้ออกมีกำหนดเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันหากคณะกรรมการยังสอบสวนไม่แล้วเสร็จสามารถขยายเวลาได้สองครั้งครั้งละหกสิบวันนะครับแต่อย่างไรก็ตามทำให้การแต่งตั้งผบตรคนใหม่ในรอบนี้คือเดือนกันยายนจะไม่มีชื่อของบิ๊กโจ๊กอยู่ด้วยแต่บิ๊กโจ๊กยังสามารถกลับไปทำงานในตำแหน่งเดิมก็คือรองผบตรในสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้อยู่นะครับ
ค่ะ น่าจะหมดสิทธิ์ไหม ค่ะ
ถ้าคณะกรรมการพัฒนาระบบคุณธรรมพิจารณายังไงเป็นที่ยุติ หมายความว่าโจ๊กเนี่ยไม่ต้องไปศาลปกครอง นะ ร้องคณะกรรมการพัฒนาระบบคุณธรรมนี่เลย ซึ่งคณะกรรมการพัฒนาระบบคุณธรรมนี่ตามกฎหมายใหม่เนี่ย นะ มันไม่ใช่ข้าราชการตำรวจ ใช่ไหม มีการคัดเลือกผ่านวุฒิสภาอะไรต่างๆเหล่านี้นะ นะมีอดีตผู้ผู้พิพากษา ศาลอุทธรณ์ขึ้นไป นะอดีตอัยการพิเศษอะไรต่างๆนี่ขึ้นไปนะ นะแล้วก็มีกรรมการมาจากที่นู่นที่นี่ซึ่งไม่ใช่ข้าราชการตำรวจ นะก็น่าจะให้ความเป็นธรรมได้มากกว่าข้าราชการตำรวจ
ท่านเสรีพิศุทธ์ยังบอกนะครับว่าส่วนตัวมองว่าคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยไม่เป็นไปตามกฎกตรนะครับแล้วก็ท่านบอกว่าคำสั่งที่ออกมาโดยมิชอบแบบนี้ทำให้งานนี้อาจมีคนติดคุกและต้องจับตาว่าเดือนกันยายนนี้ที่จะมีการแต่งตั้งผบตรอาจมีตาอยู่ได้เก้าอี้ผบตรไปแทนแล้วท่านก็ยืนยันว่าเรื่องของการแต่งตั้งผบตรเนี่ยควรจะต้องดูเรื่องของขั้นอาวุโสเป็นหลักนะครับ